สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันธรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้นะฮะผมจะ มาชมรถกระบะ 4 ประตูนะฮะเป็นมิตซูบิชิไททันนะต้องบอกเลยว่าคันนี้คุณได้ปี 2017 ไปเลยนะครับผมนะมาพร้อมกับสีขาวมุกนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะ 2.4 m y w a t Auto นะครับผมนะ เป็นตัวพลัสตัวสูงแล้วนะครับผมนะ สำหรับใครที่หาไว้ใช้สำหรับครอบครัวนะครับผมนะคันนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับเพราะว่าทรงเซิงทุกอย่างของเขานะฮะแม้กระทั่งลายล้อแม็กนะฮะของเดิมหมดเลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับผมนะตามมาฮะ นี่นะครับผมนะ หนึ่งแหละนะจะได้สีมุกนะฮะแล้วก็ได้ความเดิมนะครับผมนะ แล้วก็กุญแจก็เป็นกุญแจแบบรีโมทปุ่มสตาร์ทนะครับผมนะอ่ะมาดูรอบนอกกัน นี่นะตัวนี้เป็นตัวสูงนะฮะเป็นตัว plus นี่นะฮะ Triton Plus สีขาวเดิมนะเน้นเลยนะเป็นสีขาวมุกนะครับผมนะ ส่วนตัวคิ้วโป่งก็คือมาจากโรงงานเลยนะครับผมนะก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะเรียบๆสวยๆนะฮะ นี่นะครับ มาดูนะฮะตัวนี้เป็นตัว MyVac Diesel นะ 2.4 แล้วก็ มีกล้องหลังด้วย นี่นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะลูกค้านะ คุณจะได้รถสภาพดีๆไปใช้เลยนะครับผมนะ นะฮะปี 2017 นี่ถือว่ายังใหม่นะคุณใช้ไปเลยอีกสัก 4-5 ปีนะถ้าดูแลดีนะไม่ต้องซ่อมเลยนะฮะอ่ะตามมาครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบนอกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับผมนะ นี่นะโฉมนี้ถือว่าเป็นโฉมที่ หน้ามันหล่อดีนะฮะดูเป็นเขี้ยวนะฮะไฟหน้าเหมือนเขี้ยวยักษ์เลยนะครับผมนะ มาพร้อมกับหน้ากระจัง ที่ เป็นสีออกเงาเงาหน่อยนะมันเหมือนคล้ายๆกับโครเมียมนะแต่ว่ามันเป็นโครเมียมแบบดำๆนะฮะถือว่าสวยอันนี้คือมาจาก standard เลยนะฮะอ่ะตามมาครับ นิดๆหน่อยๆนะเป็นสะเก็ดหินนะเล็กน้อยนะครับผมนะอันนี้เราไม่เก็บนะปล่อยธรรมชาติเลย อ่ะมาดูข้างในครับ โอ้โหนี่นะฮะภายในเบาะหนังนะฮะ ที่สำคัญเลยนะครับเกียร์ออโต้ แล้วเกียร์ออโต้พวกนี้นะฮะมันสามารถเล่นเกียร์แบบ Tiptronic ได้นี่ดูนะฮะเห็นเครื่องหมายบวกลบไหมฮะ นี่นะครับ นี่คือ จุดเด่นของเกียร์ออโต้นะฮะไททันนะครับผมนะ คือเอาเป็นว่าสายแคมปิ้งเนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อขับ 4 ก็ได้นะซื้อขับ2ที่เป็นออโต้แล้วมันสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ นี่ถือว่า คือขึ้นเขาได้นะครับผมนะขึ้นเขาได้มาพร้อม ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะเป็น Engine Start นะครับผมนะ คือเกียร์เนี่ยถือว่าเล่นมันเล่นได้มันเล่นได้สนุกนะฮะมาพร้อมภายในเบาะหนัง มาดูข้างหลัง นี่นะฮะคุณจะได้ภายในสวยๆสดๆแบบนี้เลย นะครับผมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลย เบาะหนังอย่างดีนะเบาะหนังแท้ๆจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนนะ มีแค่ตัว พรมแค่นั้นแหละที่ตัดมาใหม่นะฮะพรมชุดนี้เป็นพรมของใหม่เลยนะเห็นไหม ที่เป็นด้ายแดงนะฮะ นี่นะครับผมนะ ชุดนี้ให้ไปเลยนะครับผมนะชุดนี้ให้ไปเลย นี่นะฮะไททันนี่ถือว่าเป็นรถที่มีโครงสร้างดีนะครับผมนะช่วงล่างก็คือ มันจะมีความนิ่มนวลนะครับผมนะ คือโช้คใส่โช้คเดิมๆก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะฮะมาดูกันต่อ นี่นะครับผมนะ เป็น4ประตูที่น่านั่งมากนะพูดถึงสำหรับรถกระบะ ถือว่าเป็นกระบะชั้นนำเลยก็ว่าได้นะครับผมนะนี่นะฮะ Triton 2.4 ไมแวตนะฮะดีเซลนะฮะขับดีขับมันขับสนุกนะนิ่มนวลนะครับผมนะ มาดูนะฮะข้างใน คือดูจากสภาพแล้วนะฮะเจ้าของเดิมค่อนข้างใช้รักษาดี นะฮะดูคือเอาเป็นว่าภายในนะทุกชิ้นเลยนะฮะไม่เคยแตะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับผมนะนี่คือความเดิมของเขาก็คือออกมาป้ายแดงสภาพไหนก็คืออยู่สภาพนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดู เครื่องยนต์ นะมาดูนะฮะใครอยากเห็นห้องเครื่องไททันเดิมๆนะฮะ ต้องมาดูคันนี้ นี่นะครับผมนะ เห็นลูกค้าบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาฝากระโปรงไม่เคยเปิดเลยนะครับผมนะ มีครั้งล่าสุดแค่คือเปิดเปลี่ยนแบตเตอรี่เท่านั้นเองแบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะแล้วก็ พวกอุปกรณ์นอกเหนือจากแบตเตอรี่แล้วไม่มีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวที่เปลี่ยนมานะครับผมนะเดิมๆหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงพวก กันร้อน พลาสติกด้านหน้านะฮะ พวกนี้นะฮะถือว่ายังเดิม standard หมดเลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะกำลังมองหา 4 ประตูอยู่นะสำหรับตัว มิตซูไททันพลัสคันนี้นะ ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ มีครอบครัวใหญ่อยากได้กระบะ4ประตูมีท้ายบรรทุกด้วยนะหรือเอาไว้สายแคมปิ้ง ขึ้นป่าเที่ยวป่านะฮะลุยได้นะครับผมนะเพราะว่าระบบเกียร์ออโต้เขาใช้ได้2 step นะฮะใช้แบบออโต้ปกติก็ได้ ใช้แบบเกียร์ manual ก็ได้นะฮะมันจะมีเครื่องหมายบวกลบ มีวิธีแนะนำการใช้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะราคาผมให้พิเศษไปเลยวันนี้นะฮะ 357,000 บาท ปี 2017 นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,700 บาท เท่านั้นเองนะใครที่สนใจก็ 081-519-8985 เบอร์พี่พันธ์นะฮะหรือใครที่จะนัดมาดูตัวจริงนะฮะสามารถมาได้ ทุกวันนะฮะตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะฮะที่ดีพันธรัตน์1999 นะฮะสำนักงานใหญ่รามคำแหง 164 นะฮะก็ถ้ายังไงขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ